สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถ syzg นะครับให้ชมกันรุ่นตักพืชเกษตรนะครับ ก็คือจะเป็นรุ่น ZL เก้าสามหก L นะครับคันที่อยู่ข้างหน้านี้ครับผมวันนี้มาส่งที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับของคุณพี่สายชนใช้ตักปาล์มนะครับผมบุ้งกีนะครับก็คือจะ หนึ่งจุดเจ็ด คิว นะครับขนาดบุ้งกี หนึ่งจุดเจ็ด คิว นะครับ รุ่นนี้สามารถยกได้ถึง สอง ตันนะครับ ยกได้ถึง สอง ตัน ปั๊มใหญ่แขนยาวนะครับ แขนนี้ถ้ายกขึ้นสูงสุดก็จะประมาณ ห้าเมตรเจ็ดสิบ นะครับ แขน ห้าเมตรเจ็ดสิบ ล้อขนาด ยี่สิบ นะครับ สิบหกทับเจ็ดสิบ ขีดยี่สิบ นะครับ ก็คือกระทะ ยี่สิบ นะครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่โฉมใหม่นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสาม แรงม้าเทอร์โบ นะครับ ตัวนี้ออปชั่นจัดเต็มนะครับ ด้านซ้ายเป็นน้ำมันถังถังน้ำมันไฮดรอลิก นะครับผมใช้เบอร์ หกสิบแปด นะครับผมห้องเก๋งติดฟิล์มแอร์เย็นเฉียบครับผม control สี่ทิศทางนะครับ ยกขึ้นหงายคว่ำนะครับ New Model นะครับคือโฉมใหม่ นะครับ ZL เก้าสามหก L นะครับรถตักพืชเกษตรจะดูง่ายๆนะครับ ด้านท้ายนะครับจะใหญ่ นะครับท้ายก็คือเขาจะถ่วงท้ายเวลายกขึ้นสูงๆนะครับจะ ไม่หักไม่โคลงเคงนะครับกันพลิกคว่ำนะครับ กันท้ายกระดกนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วย นะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งนะครับมาส่งรถพี่สายชน ที่จังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด คิวครับ แบรนด์ syzg นะครับเป็นรถตักจีนที่เข้ามาขายในประเทศไทยเลยประมาณ สิบ ปีแล้วนะครับยอดขายก็ถล่มทลายนะครับเป็นที่รู้จักกันดีนะครับอะไรก็มีสำรองทั่วถึงกันแล้วนะครับผม นะครับเป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับพอสมควรนะครับ จับต้องได้ง่ายนะครับเพราะว่า มีโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะนะครับ ดันทุกเคสนะครับลูกค้า ที่อยากได้เป็นเจ้าของนะครับ สอบถามเซลล์สนได้ ศูนย์ แปด สาม ห้า สอง เก้า หก สอง หก สี่ นะครับ สอบถามเซลล์สนได้นะครับเป็นรถเอวอ่อนนะครับ หลายคนบอกว่าขับยากไหมเมื่อวานนี้ก็คุณพี่ผู้หญิงนะครับขึ้นทดลองขับนะครับมันเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับง่าย ไม่มีคลัตช์นะครับพูดง่ายๆว่าไม่มีคลัตช์ เหยียบเบรกปล่อยเบรกก็คือออกตัวได้เลยเร่งกันเร่งนะครับ New Model นะครับโฉมใหม่ก็คือจะดูแลรักษาง่ายในการเข้าไปดูแลห้องเครื่องนะครับเปิดด้านข้างนะครับมีกรองอากาศอยู่ด้านบน นะครับโฉมใหม่ก็คือประมาณนี้นะครับผมนะครับรีวิวให้ชม ครับผม ZL เก้าสามหก L รถตักพืชเกษตร นะครับครับสวัสดีครับ